อีกคนหนึ่ง ยืมตังค์ คนอื่น แต่พอถึงเวลาคืนเงินไม่ให้ เกรี้ยวกราด จะไปฟ้อง แล้ว เจ้าหนี้ ต้องจนเอาจนเอาแต่ลูกหนี้รวยเอารวยเอา <laughs> อีกคนหนึ่งโดนตบหน้ากลางสื่อแต่โทษใครครับพิธีกรชื่อดัง ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าคนนั้นเป็นใคร และอีกคนหนึ่ง จะไปเรียกเงิน จะพาไปออกรายการดัง แต่พอโป๊ะแตกไอ้เหี้ยเก็บอาการไม่อยู่ <laughs> อยู่กับทนาย ทนายกบ <laughs> ผมกินกบไม่ได้ครับ <laughs> และอีกคนหนึ่ง โอ้โหไอ้ผมสั้น <laughs> ไอ้นักร้องเออ ไม่ใช่ผู้ชายนะนักร้องผู้หญิงครับผมสั้น เข้าคุก ได้ประกันตัวออกมาโอ้โห อาละวาดใหญ่เลยนะครับ ไอ้ทุกคน ร่วมตัว นัดสื่อจะไปแถลงข่าวสิ้นเดือนนี้วันที่สามสิบ สิบเอ็ดโมงเช้า แถ <laughs> ลงเรื่องอะไรครับ พวกมึงอ่ะ มีแค่ที่เดียว ที่สมควรอยู่ที่ไหนรู้ปะ ในนั้น ควรอยู่ในนั้นนะครับ นั่นแหละ ที่เดียวแค่พวกมึงอยู่ในนั้นนะครับ อย่าแถลงเลย เดี๋ยวโดนกระแสกลับ เดี๋ยวโดนด่าอย่าเลยแนะนำวางดี <laughs>